คุณโจอุตส่าห์ขึ้นมาแล้วครับไปพลิกสักนิดนึงครับ ถึงมาเป็นที่2นะครับตอนนี้ โกจ่ายมาเป็นที่3นะครับตามมาด้วยจอห์นกระบี่นะครับ จอห์นกระบี่นี่พลาดนะครับขึ้นเอฟเฟกไปนะครับรถกลิ้งไปครับตกมายาวนิดนึงครับสุทีนะครับมาเร็วมากครับตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่4ครับ เวลานะครับ 21.176 นะครับโกโก้นะครับยังนำอยู่นะครับ โอ้โหนำเยอะซะด้วยนะครับ 2-3 ครับเป็นตึงนะครับตามมาด้วยโกจ่ายแล้วก็ โจ้ครับ แฟลตมาเป็นที่5เล็กที่6นะครับที่7ตอนนี้เป็นสุธีครับ โจนะครับมาตอนนี้นี่ไล่ที่ติดโกจ่ายเลยครับ แซงผ่านขึ้นไปแล้วนะครับ เวลาล่าสุดครับ 20.329 นะครับโดยโกโก้นะครับ คุณจรนะครับมา เราต้องกำหนดจุดสมมุติของการเลี้ยวการเบรกนิดนึงครับเพราะไม่งั้นเราจะหลงนะครับ คุณโจ้นะครับไล่ตามคุณตึงอยู่ 0.5 วิครับถือว่าใกล้มากเลยนะครับ เรียกว่าไปไหนไปด้วยครับคุณตึงก็ผิวสุดๆครับ ผ่านไปแล้ว2 นาทีครับ ดูครับตึงกับโจครับโอ้โหครับใครเข้าก็มา ใครสะกิดให้ได้นิดนึงนะฮะ สุธีมาแล้วครับสองคันนี้เกี่ยวกันปุ๊บมีสุธีรออยู่เลยนะครับ สุธีตอนนี้มาเป็นที่4แล้วนะครับ ที่5เป็นโกดจ่ายนะครับที่6เป็นแฟลตครับ รถคุณจอนี่ จริงรถดีครับแต่ว่ารถนี่เซ็ตไว้เตี้ยมากครับเพราะนั้นขึ้น apex ไม่ได้เลยนะครับ ขึ้นไปล้อนึงก็ไม่ได้ครับ ต้องขับได้แค่เหยียบเส้นขาวนะครับขึ้นไม่ได้นะครับโอกาสขึ้นเป็นครึ่งทันทีครับ เดี๋ยวแลบล่าสุดมาแล้วนะครับ19นะครับ703นะครับโดย สุธีครับ โจครับตอนนี้ก็กลับมาไล่ตามตึงนะครับสุธีขึ้นมาเป็นอันดับ2นะครับตามโกโก้6วินาทีครับ ผู้นำตอนนี้มาตามหลังคุณทิวาอยู่นะครับแซงไปแล้วนะครับ เปิด ไม่เป็นไรครับแต่แข่งเฉยๆ1 นาทีสุดท้ายครับ โอ้โหพลาดแล้วนะครับตึงนะครับติดนะครับตอนนี้ โจไปแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ครับเป็นรถของคุณเล็กนะครับ เห็นสีคล้ายๆกัน เป็นตึงยังอยู่อันดับ3ครับโจยังอันดับ4อยู่ครับ อ้าวตึงคราวนี้พลาดของจริงครับมาเลนนี้เลยนะครับ30วิสุดท้ายครับ คุณตึงตอนนี้โกจ่ายแซงขึ้นมาด้วยแล้วนะครับ10วิครับ โกจ่ายมุดในครับคุณตึงพยายามเสียบ วิ่งกันทั้งคู่ใครออกมาได้ก่อน เป็นตึงเข้าก่อนโกจ่ายนิดเดียวนะครับถึงโกจ่ายสุธี finish แล้วนะครับ แปด finish ครับที่เหลือกำลังทยอยเข้า finish นะครับ finish ทุกคันนะครับ finish ทุกคัน เลนสุดท้ายนะ